สวัสดีครับทุกคนทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะครับ กลับมาเจอกับพี่มิกอีกแล้วนะครับที่ Mickey Journey USA นะครับ เป็นช่องที่จะนำสาระความสนุกและเทคนิคต่างๆนะครับ ในการที่จะมาอยู่อเมริกาให้เพื่อนๆรู้จักนะครับสำหรับเพื่อนเก่าอาจจะถามว่าพี่มิกหายไปไหนมาสักพักนะครับ ก็อย่างที่รู้งานประจำของพี่มิกก็ทำเกี่ยวกับงบประมาณของกระทรวงนะครับแล้วพอดีเพิ่งทำงบประมาณของปี สองพันยี่สิบสาม เสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่งส่งให้กับสภาคองเกรสไป ก็เลยอาจจะยุ่งๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้อาจจะพอมีเวลากลับมาทำวิดีโอให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ ส่วนเพื่อนใหม่เนี่ยอาจจะลอง follow ของพี่มิกในคลิปก่อนๆที่ทำมานะครับ ว่าพี่มิกเป็นใครทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้พี่มิกตั้งใจอยากจะมาทำข้อมูลให้กับเพื่อนๆดูมากเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะมาอเมริกาใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ apply Green Card Lottery เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วที่พี่มิกทำวิดีโอให้ทุกคนได้ดูกัน คราวนี้ทุกคนก็หวังว่าเออเราจะมารอลุ้นผลกันดีกว่าว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ลุ้นผลก็รอมาเกือบปีจนถึงวันนี้นะครับ คือวันที่ เจ็ด พฤษภานะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง เราจะลุ้นผล ดี วี สองพันยี่สิบสาม ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งเขาจะประกาศผลประมาณช่วงเที่ยงวันนะครับของวันที่ เจ็ด นี้ แต่ว่าเวลาในเมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นประมาณ ห้าทุ่มนะครับ เพราะว่าเขาใช้ อี เอส ที เป็น East Coast Standard Time นะครับ เวลาที่ New York City โอเคครับ เราก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ พี่มีก็จะแนะนำถึงวิธีการตรวจสอบผลนะครับ แล้วก็ถ้าเราเป็นผู้โชคดีนะครับ พี่มีก็จะพูดไปต่อถึงว่าขั้นตอนนะครับ ในการเตรียมตัวว่าเราจะต้องเตรียมยังไง คือพี่มิก็จะพยายามให้มันสั้นที่สุดนะครับ เพื่อประหยัดเวลากับทุกๆคน ก็อย่างที่รู้นะครับในปี ดี วี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเราปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าใน สองพันยี่สิบสาม ก็คือว่าเราจะได้มาอยู่อเมริกา สองพันยี่สิบสาม คือ process มันจะเป็นอย่างเงี้ยพอปีเนี้ยช่วงประมาณตุลาเนี่ยเราก็ apply ปี ดี วี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อที่ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะได้มีโอกาสมาที่อเมริกา โอเคครับ แล้วในปีเนี้ยเขาก็จะรับคนที่เป็นผู้โชคโชคดีเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน คน ก็คือเป็น average ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ซึ่งคนไทยเนี่ยอาจจะได้กันไม่ค่อยเยอะนะครับ อาจจะได้หลักเป็นหลักร้อยด้วยซ้ำไป วิธีการเช็คก็คือว่าเราก็ไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ ดี วี โปรแกรม ดอท สเตท ดอท กอฟ นะครับ ซึ่งเป็นเว็บของทาง State Department เอง คราวนี้พอไปถึงเราก็จะเห็นหน้าตานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ พอไปเห็นเสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยโอเคว่าตัวเลขอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ เราก็กดมาที่ Check Status หลังจากที่เรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นหน้าตาของสกรีนนะครับ เปลี่ยนไป ซึ่งจะมีหัวข้อนะครับ คือเป็นให้ตัวให้กรอก information นะครับ ก็คือจะมี สี่ ข้อ คือช่องที่หนึ่งเนี่ยเขาให้เรากรอกเกี่ยวกับ confirmation number นะครับ คือเป็น ตัวเลขเนี่ยที่เมื่อเราสมัครไปเมื่อปีที่แล้ว เขาจะให้เลขมาทั้งหมดเป็น สิบสี่ digit นะครับ ที่พี่บอกว่าเออต้องเก็บตรงนี้ไว้ให้แม่นๆนะเอออย่าไปทำหาย เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราจะมาตรวจสอบในปีนี้ ซึ่งตัว สี่ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวคศนะครับ คือปีนี้ก็เป็น สองพันยี่สิบสาม หมายถึงตัว DV สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะเป็น สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ตามด้วยอีก สิบ ตัวตามมานะครับ เป็นตัวเลขหรือว่าตัวหนังสือ โอเค พอมาช่องที่ สอง ตรงนี้ปุ๊บ ช่องที่ สอง ตรงนี้ปุ๊บ เราก็จะเห็นนะครับ เขาให้เราใส่เป็นเกี่ยวกับ last name นะครับ เราก็ใส่เป็น last name ไปไม่ต้องใส่พวกชื่อพวกอะไร แล้วพอมาถึงช่องที่สามตรงนี้ก็ใส่เป็นปีเกิดนะครับ ก็เกิดคศอะไรก็ใส่ปีนั้นไป แล้วพอทุกอย่างใส่ถูกต้องหมดเนี่ย มันก็จะ pop up ช่องที่ สี่ มาให้เราใส่เป็นเหมือนกับว่าตัว authentication นะครับ ว่าเราเป็น human เราไม่ใช่ bot ก็คือเขาก็จะขึ้นเป็น alphabet มาหรือเป็นตัวเลขเนี่ย เราก็ใส่ตรงนี้ไปปุ๊บ เราก็กด submit แต่ที่ลุ้นเนี่ยก็คือหลังจากกด submit จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็คือเป็นได้ สอง กรณี ก็คือกรณีแรกก็คือไม่เกิดอะไรขึ้น เกิด error อาจจะไม่ขึ้นหน้าถัดไป หรือว่าอาจจะกลายเป็นสกรีนขาวๆ empty ไปนะครับ ซึ่งกรณีนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เรากรอกไปอาจจะผิดพลาด เขาไม่มี database ของเราก็คือเป็นไปได้ แต่คราวนี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับ เป็นสกรีนถัดไปก็คือสกรีนนี้นะครับ พี่มิกต้องบอกก่อนว่าพี่มิกขอแสดงความเสียใจกับทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าหน้านี้ก็คือว่าเราหมดสิทธิ์นะครับในปีปีนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สมัครใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นลอตเตอรี่คือมันก็สมัครฟรีเออแล้วก็แบบมันก็ลุ้นกัน มันไม่ใช่ว่ามันได้ง่ายๆ เพราะคนสมัครเป็นล้านมีเขาก็เอาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน คน เพราะฉะนั้นก็สมัครใหม่นะครับทุกคน ในตรงนี้เขาก็จะเขียนง่ายๆว่าโอเค คุณไม่ถูกเลือกนะ เออ แล้วก็ให้เช็คอีกทีไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือตรงนี้เราก็ไม่เป็นไรนะ แต่คราวเนี้ยถ้าสมมุติคนที่โชคดีแล้วเกิดได้ใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆคนที่ไม่ได้ก็ฟังต่อกันก็ได้ครับ เผื่อว่าปีหน้าได้จะได้เตรียมตัวทันนะว่าเราจะวางแผนยังไงสำหรับถ้าคนที่ได้ใช่ไหมครับ หน้าตาของเอกสารเขาก็จะบอกว่าโอเคเป็นหนังสือที่บอกว่าเออเราเนี่ยเป็นสิทธิ์ผู้ที่ถูก selection เขาเรียกว่า selection notification letter นะครับ แต่ว่ามันไม่หมายความว่าเราจะมีสิทธิ์ที่จะได้ green card จริงๆนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีขั้นตอนอีกพอสมควรในการที่เราจะได้ ต้องมีการส่งเอกสารว่าเอกสารที่เรากรอกไปถูกต้องไหม ต้องมีการสัมภาษณ์ด้วยนะครับในในจุดนี้ ก็คือถ้าเราเห็นข้อมูลตรงนี้เขาก็จะพูดคร่าวๆเกี่ยวกับตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของเราแล้วก็ชื่อของเราแล้วตรงนี้ก็จะบอกว่าเออเราสมัครวีซ่าไปเมื่อประมาณปีที่แล้ว แล้วก็เป็นข้อมูลของทาง State Department นะครับ คือเป็น State ที่เขาจะ coordinate หรือว่าดำเนินการเรื่องให้เราตรงนี้ก็เป็นของที่เคนตักกี้นะครับ เป็น Kentucky Consular Center นะครับ เค ซี ซี ดี วี ตรงนี้ก็จะเป็นอีเมลนะครับ state dot gov ตรงนี้ไม่มี e แล้วคราวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเราโดยทั่วไปนะครับว่าข้อมูลของเราตรงไหม แต่ที่สำคัญเลยคือ case number ตรงเนี้ยคือเราจะต้องจำตรงนี้ไว้เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นตัวที่ไว้ตรวจสอบข้อมูล refer ถึงแอปพลิเคชันของเรา โอเคพอเราเห็นหน้านี้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องถามว่าเออเราจะทำยังไงต่อใช่ไหมครับ เราก็พี่มิกบอกว่าเออกลับไปนอนพักสบายๆชิลๆสักหนึ่งวันนะครับ เพราะว่าเราเป็นผู้โชคดีละแล้วพอพรุ่งนี้เราก็มาลุยกันว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะครับ ในขั้นตอนแรกของการเตรียมตัวเนี่ย ถึงเราเป็นผู้ถูก select นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ official ว่าเราเออเหมือนกับว่าได้ select จริงๆในระบบของเขา เพราะว่าเหมือนกับเขาบอกเอ๊ะคุณจะเอาหรือเปล่า ถ้าเราไม่ตอบอะไรเลย เขาก็ปล่อยไปนะครับ เขาก็ให้คนอื่นไป เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปตอบนะครับ โดยการที่เรารีบไปตอบเนี่ยเราต้องกรอกอ่าเขาเรียกว่า ดี เอส สองหกศูนย์ นะครับ เป็นฟอร์มที่ใช้ตอบรับว่าเราโอเค อยากจะ respond ในการถูกคัดเลือกต่อนะครับ ซึ่งฟอร์มเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นให้กรอกหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีให้ใส่ case number เข้าไปก็คือเคสเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราจำจำจำไว้ในหน้าเมื่อกี้เนี่ย แล้วคราวนี้ข้อมูลของ ดี เอส สองหกศูนย์ เนี่ย โดยทั่วไปจะเป็นข้อมูลทั่วไปนะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเราข้อมูลเกี่ยวกับคนที่จะติดตามเราไป โดยทั่วไปเนี่ยเราอาจจะต้องคำนึงถึงหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยพี่มิ้งอยากจะบอกสมมุติว่าถ้าเรากรอกกรีนการ์ดล๊อตโต้ตอนสมัครปีที่แล้วไปว่าเออเรามีอ่า dependent มีสามีภรรยาใช่ไหมครับหรือมีลูกเนี่ยคือเวลาเรากรอก ดี เอส สองหกศูนย์ เนี่ยเราก็ต้องเอาข้อมูลของพวกเขาทั้งหมดมากรอกด้วย แต่เขาเนี่ยถ้าสมมุติเรากรอกว่าเออปีที่แล้วเราโสดนะเราไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีพันธะอะไรแต่ว่าอยู่ๆเนี่ยในระหว่างทางหรือว่าในปีที่เราเพิ่งรู้ผลเนี่ยเกิดเราเกิดแต่งงานเราก็เอาข้อมูลการแต่งงานเนี่ยกรอกเข้าไปด้วย เพราะว่าเราก็ต้องพยายามพาคู่สมรสของเราไปใช่ไหมแล้วคราวนี้คนอาจจะถามว่า เอ๊ะ เนี่ยผมโสดผมเอ่อไม่ได้แต่งงานเลย แต่ว่าผมมีแฟนเนี่ยแล้วผมอยากพาแฟนไปด้วยจะทำไง ก็คือก็แต่งงานก่อนนะครับ แต่งงานมีอะไรที่ถูกต้องมีทะเบียนสมรสนะครับแล้วค่อยมากรอก ดี เอส สองหกศูนย์ ตรงนี้ก็จะ confirm ว่าเราสามารถนำคนที่เราแต่งงานเนี่ยไปกับเราได้ด้วย แล้วในขณะเดียวกันเราก็เริ่มเตรียมเอกสารต่างๆนะครับที่ต้องใช้ในการ ส่งเขาไป ส่งเขาไปแล้วก็ใช้ในการสัมภาษณ์ ซึ่ง list ของเอกสารนะครับเดี๋ยวพี่มิกจะมาไล่ให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ยพี่มิกขอ เกริ่นอีกนิดนึงว่า ดี เอส สองหกศูนย์ มันสำคัญมากถึงพี่มิกบอกให้เร่งนะครับ แต่ว่าก็ต้องมั่นใจว่าเรากรอกถูกนะครับ ถ้ากรอกไม่เป็นเนี่ยอาจจะพยายามหาคนที่พอมีความรู้ช่วยกรอกนะครับ อาจจะดู YouTube หลาย ๆ ช่องหรือว่าลองศึกษาจาก Google ดูได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมี detail บอกมากเลย แล้วคราวนี้ อยากจะบอกว่าสำหรับ คนเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่ตอนนี้อยู่อเมริกาอยู่แล้ว หรือว่าช่วงที่กรอกเนี่ยอาจจะอยู่เมืองไทย แต่ว่าเพิ่งบินมาอเมริกา โดยทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องกรอก ดี เอส สองหกศูนย์ แล้ว เพราะว่าตอนนี้ถ้าเรามีสถานะอยู่ที่อเมริกาแล้ว เช่นเรามาเป็นแบบว่าเป็นนักเรียนนะครับ โดยทั่วไปพี่มิกอาจจะยกถึงเคสส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็แค่เปลี่ยนสถานะคือจากนักเรียนเนี่ยไปใช้ฟอร์มเรียกว่า ไอ สี่แปดห้า นะครับ ซึ่งฟอร์มนี้มันเป็นฟอร์มสำหรับ adjust สถานะ ซึ่งเราจะค่อนข้างทำง่ายกว่าในการกรอก ดี เอส สองหกศูนย์ สำหรับข้อมูลในการกรอก ไอ สี่แปดห้า เนี่ยพี่มิกก็อาจจะต้องให้น้องๆลองหาดูจากช่องอื่นๆ หรือว่า YouTube ดูนะครับ มันก็จะมีคนมาทำไว้เยอะแยะว่าให้กรอกยังไง แต่คราวนี้เรามาพูดถึงเอกสารที่เราควรจะเตรียมนะครับ ในการ ไว้สำหรับสัมภาษณ์หรือว่าส่งให้เขาเนี่ย อันนี้มันอาจจะเล็กมาก แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เมก พี่มิกอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันคืออะไรพอดีนะที่ไม่ค่อยมี คืออันแรกเขาบอกโอเคแล้วก็ต้องมีฟอร์มที่มันแบบสมบูรณ์แบบนะกรอกให้ถูกต้อง อันที่สองเราก็ต้องมีแบบ current passport นะครับ ไม่หมดอายุ แล้วเราก็ต้องทุกอย่างเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วเราก็ต้องมีพวกเกี่ยวกับ police report นะครับ ว่าเออเราโอเคเราไม่มีอาชญากรรมอะไรนู่นนั่นนี่ แล้วเราก็ถ้ามี แต่งงานหรือ marriage เราก็ต้องมีใบทะเบียนสมรสนะครับ หรือว่าหย่าก็ต้องมีทะเบียนหย่านะครับ หรือว่า คู่สมรสมรณภาพเราก็ต้องมีด้วยครับ แล้วก็ถ้าเคยผ่านทหารหรือเกณฑ์ทหารเรียนรอดอมาเนี่ยเราก็ต้องเอาตรงนี้ไปแปลด้วย แล้วก็อันถัดมานะครับก็พวก สิ่งต่างๆนะครับ จากศาลเนี่ยถ้าสมมติเราเคยมีคดีความหรืออะไรเนี่ยเคยเข้าคุกเราก็ควรจะเอาที่เราถูก record มาด้วย อันต่อไปนะครับก็คือ ไอ แปดหกสี่ นะครับก็คือเกี่ยวกับพวก financial สถานะการเงินต่างๆนะครับที่เขาเห็นไว้แล้วก็เป็นเอกสารทั่วไปนะครับคร่าวๆก็คือ ตรงนี้มันก็จะบอก detail ละเอียดนะครับ ถ้าเรา ในในขั้นตอนหลังจากที่เราได้เนี่ยมันจะมี instruction มานะครับใน ขณะที่เราไปเช็คเนี่ยว่า สองหกศูนย์ เนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง โอเคครับ เราก็ไปกันต่อเลย คราวนี้เรากรอกไป สองหกศูนย์ เสร็จแล้ว ดี เอส สองหกศูนย์ done เรา submit ไปใช่ไหมครับ คราวนี้พอเรา submit เสร็จ เขาก็จะใช้เวลานะครับในการตรวจสอบจนวันหนึ่งพอ ทาง เค ซี ซี นะครับ หรือว่าที่ Kentucky เนี่ย ของเขาตรวจสอบ ดี เอส สองหกศูนย์ แล้วว่าว่าโอเค เราคนที่เราจะพาไปด้วยทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน เขาก็จะอีเมลกลับมาหาเรานะครับ ว่าเออขอเอกสาร supporting document เนี่ยที่เราเตรียมเตรียมมาเนี่ย ขอให้ส่งไปให้เขา เขาอาจจะให้ส่งทางในรูปแบบของอีเมลนะครับ พอส่งทางอีเมลเสร็จไปปุ๊บ เราก็จะได้นะครับที่เขาเรียกว่า document receipt นะครับ อันนี้มันเหมือนเป็นคล้ายๆเป็น automation นะครับ ก็คือว่าเราจะได้แบบทันทีเลย เพราะว่าแบบเหมือนกับว่าเขา receive ซึ่ง จนกว่าที่เขาจะ receive เอกสารของเราหรือได้เอกสารของเราจริงๆเนี่ยเขาจะส่งเป็น confirmation email มาอีกทีว่าเออเขาได้เอกสารของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าตรงนี้มันสำคัญมากๆเลยครับ เพราะว่าถ้าเราส่งไปถ้าเกิดไม่ได้ document receive หรือว่า confirmation receive จะกลายเป็นเหมือนกับว่าเราส่งไปให้ใครเราเขาไม่ได้เราส่งผิดอีเมลหรือเปล่านะครับ คราวนี้ก็เป็นความซวยครับ เราอาจจะพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวัง แต่เพื่อนถามว่าอะถ้าสมมุติผมส่งไปแล้วแล้วมันไม่ขึ้น ผมไม่เคยได้ document receipt เลยหรือไม่เคยได้ document receipt แล้วจะต้องทำยังไงครับ ก็คือเราก็ต้อง อ่าส่งอีเมลไป follow up กับที่ เค ซี ซี นะครับ บอกเออเนี่ยฉันส่ง supporting document ไปแล้วเนี่ยอยู่ทำไมยังไม่ได้ คือให้ confirm คือยังไงก็ต้องให้เขา confirm นะครับว่าเขาได้ของของเรา เพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะคือเราก็อาจจะปลิวได้เหมือนกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือในระหว่างที่เรารอเนี่ย เราก็ควรจะศึกษาอันหนึงนะครับ ที่เขาเรียกว่า Visa Bulletin นะครับ Visa Bulletin เนี่ยสามารถเข้ามาจากเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าทุกคนพอจะมองเห็นนะครับ อันนี้อาจจะยาวหน่อยหรือว่า search จาก Google ก็ได้ครับ Visa Bulletin ถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับ มันสำคัญมาก เพราะว่ามันจะช่วยเป็นเหมือนกับว่าเป็น record ในการดูเคสของเรานะครับ ว่าเคสของเรา มันอยู่ที่ number เท่าไหร่ แล้วมันใกล้ถึงหรือยัง คราวนี้พี่มิกกลับมาตรงนี้นิดนึง สมมติว่า เคสของเราสมมติว่าเคสของเราอยู่ที่ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ แล้วมีคนอยู่ที่ แปดร้อย อย่างเงี้ย อาจจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ห้าร้อย แปดร้อย คืออยู่ในประมาณช่วง พัน ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ถ้าคนที่ ได้ แปดร้อย เนี่ยเขากรอก ดี เอส สองหกศูนย์ ก่อนเราอย่างเงี้ย คือเขาอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้ไปสัมภาษณ์ก่อนเราด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้ามันเต็ม ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย คือเคสที่อยู่หลังๆเนี่ยก็อาจจะปลิวได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า คือคนก็เลยบอกว่าเออถ้าแบบได้เคสหลังๆเนี่ยเริ่มไม่มีความหวังละ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ คือเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับ คราวนี้พอขั้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเรากรอก ดี เอส สองหกศูนย์ เสร็จปุ๊บเขาตอบกลับมาว่าเอออยากจะได้เอกสารจากเรา แล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างส่งไปให้เขา เขาก็ตอบ confirmation email มาว่าเออเราเขาได้รับเอกสารของเราแล้ว คราวเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะ เหมือนกับว่านัดเราสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะต้องต้องไปสัมภาษณ์เมื่อไหร่ เราก็ต้องคอยดูนะครับที่พี่มิกพูดไปเมื่อสักครู่ว่า Visa Bulletin คือ Visa Bulletin เนี่ยมันจะมีเว็บไซต์ แล้วมันจะบอกสถิติว่าเออตอนเนี้ย คือเขาจะนัดสัมภาษณ์เบอร์ประมาณเบอร์อะไรอยู่ใช่ไหมครับแล้วถ้ามันตรงกับเบอร์เคสของเราเนี่ยคือเราก็รู้แล้วว่าช่วงนั้นอ่ะมันควรควรจะเป็นคิวของเรา แล้วสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราต้องเข้ากลับไปดูนะครับในที่เราไป ที่เราไปพิมพ์ไว้ตั้งแต่แรกถ้าจำกันได้นะครับ ก็คือไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเช็ค status เนี่ยพอเรากลับไปเช็ค status ตรงนั้นนะครับ จากที่มันเป็นเหมือนกับว่า notification selection ว่าเราได้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับว่า ให้เราคล้ายๆเป็น interview notification letter นะครับ มันก็จะเป็น detail ว่าให้นัดเราสัมภาษณ์นะครับว่าเราจะไปสัมภาษณ์วันไหนเมื่อไหร่ ก็คือมันจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับ second time นะครับ เพราะว่าครั้งแรกมันแค่ selection ว่าเรามีสิทธิ์ได้คราวนี้ ให้เราไป interview ละ คราวนี้ประเด็นที่สำคัญของการ interview เลยก็คือว่าเราจะต้องไปให้ตรงเวลานะครับ เพราะว่าถ้าเรามีจะต้องไปเลื่อนหรือว่า miss นัดเข้าไปเนี่ย คือโอกาสที่ไม่ได้มีสูงมากครับ เพราะฉะนั้นยังไงนะครับ อย่าอย่าไปพลาดเลยครับ ไปล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับทุกคน เราก็ทำตัวสบายๆนะครับ เพราะว่าถ้าเอกสารของเราเปิดแน่นครบทุกอย่างคือเราไม่มีโอกาสพลาดนะครับว่าเราจะไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขาเรียกเราไปถึงสัมภาษณ์เอกสารครบปุ๊บ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่คือได้แน่นอนครับ แต่ว่า คราวเนี้ย ถ้าเกิดซวยมาเราเกิด ถูกปฏิเสธ เขาก็จะให้เหตุผลมานะครับว่าเออทำไมเขาถึงปฏิเสธเราเออเพราะอะไรเอกสารเราอาจจะไม่ครบนะครับ ก็ก็ต้องเสียใจตรงนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ต้องแบบพยายามอาจจะลองมาอีกครั้งในปีถัดไปนะครับ แต่เขาเนี่ยถ้าเขาบอกว่าโอเค คือคุณผ่านเขาจะบอกณวันนั้นเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องลุ้นเลยก็คือเรารู้เลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากลับมาในวันถัดไปนะครับ อาจจะมีนัดกันมา แล้วเราก็จะมารับเอกสารของที่ของเขาจัดให้ก็จะเป็นเอกสารเป็นพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็จะมีตัววีซ่าที่เป็น diversity อยู่ในพาสปอร์ตอันนั้น แล้วหลังจากนั้น เราก็จะให้เป็น seal letter นะครับ เป็นเหมือนกับว่ากระดาษที่อยู่ในซองจดหมาย แล้วเขาก็จะประทับตา ซึ่ง seal letter เนี่ยเราไม่ควรจะแกะ คือห้ามแกะเลยนะครับ จนกว่าที่เราไปถึงเข้ามาถึงอเมริกาเนี่ย แล้วทางเจ้าหน้าที่ของ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยคือกรม ตรวจคนเข้าเมือง เขาจะเป็นหน้าที่แกะเองในตรงนั้นมันก็จะมีdetail ว่าเออคุณมาด้วยวีซ่า diversity นะเออคุณจะเป็น green card นะ เพราะฉะนั้นคือตรงนั้นก็คือเราไม่ต้องไป worry นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับคือโดยทั่วไปเนี่ย อย่างที่รู้นะครับคือ Green Card มันก็คือเป็นสิทธิ์ในการที่เราจะมาทำงานที่นี่ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็คือเป็นโอกาสกับคนต่างชาติอย่างคนไทยนะครับ แต่ว่าทางรัฐบาลสหรัฐนะครับ เขาจะไม่ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเตรียมเงิน หรือว่าเตรียม budget ของเรามา ในระหว่างนั้นต้องดู location ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนจะทำอะไรนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้เงิน สนับสนุนนะครับ จนกว่าที่เราจะเริ่มทำงานนู่นนั่นนี่เราก็จะเริ่มมีเงินเข้ามานะครับ ยังไงก็ถือว่าเราเป็นหนึ่งในผู้โชคดีนะครับ พี่มิกก็คิดว่าวิดีโอนี้พี่มิกทำแบบว่าไม่ให้มันยาวเกินไป หวังว่าทุกคนนะครับ น่าจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันแล้วก็ได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ถามพี่มิกได้เดี๋ยวพี่มิกจะมาตอบให้ ตลอดนะครับ แล้วพี่มิกขออย่างหนึ่งนะครับ ถ้าน้องๆที่ฟังวิดีโอนี้อยู่แล้วเป็นผู้โชคดีนะครับ มีโอกาสก็มาคอมเมนต์ให้พี่มิกด้วยเผลอๆพี่มิก อยากจะติดต่อเรียกมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ ว่าเป็นยังไงเผื่อเราได้เป็นเพื่อนกันนะ พอมาถึงที่นี่ โอเคครับทุกคนไงก็พี่มิกขอลาก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ แล้วก็ติดตามพี่มิกกับเพื่อนๆพี่มิกที่ Mickey Journey USA ได้ตลอดนะครับ มีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ บ๊ายบายนะครับ